ฮัลโหลไฮโฮสวัสดีทุกท่านด้วยผมนะผมเป็นใครนะผมชื่อนิวผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Apex Legends Mobile ผมทุกคน ก็คลิปนี้ก็ถือว่ามาเล่น Revenant ให้ดูอีกหลายๆรอบนะผมทุกคน เดี๋ยวจะมีคลิปแบบเนี้ยเพิ่ม เพื่อนลงช้า
กำลัง reload
รอบที่หนึ่ง
เรากระจายห่างกันอยู่
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เสียงยังดัง
safe zone
แบบนั้น
คลิปนี้ก็ผมจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเจอคนเลยแล้วกัน
กำลัง
ระวังโดน
มีทีมอื่นอีกปรับแผนของคุณด้วย
สังหารผู้สวมชุดหนังแล้ว ฉันต้องการเกราะ
พบเป้าหมายแล้วที่นี่
พบเป้าหมายที่นี่กำลัง reload
สังหารศัตรู
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
กำลัง reload
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว มาเริ่มการทดลองกันเลย
โอเค เดี๋ยว ไปหาคนต่อเลย
ความตายคือของขวัญของฉัน <laughs> ดูนี่สิ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
จริงๆ Revenant ผมมี skin อื่นด้วยเนาะ แต่ผมไม่ใส่ผมทุกคนผมชอบ skin นี้สุด
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลัง reload มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้
มี care package กำลังส่งมา
เลเวล 3
กำลังซ่อมความเสียหาย
เอาจริงๆ skin มันก็เหมือนกับเสื้อผ้าแหละ ที่เราสามารถเลือกใส่ได้ผมทุกคนว่าจะใส่อันไหน
มีทีมอื่นอีกปรับแผนของคุณด้วย ช่างเป็นทีมที่น่าสมเพชแม้แต่การสังหารพวกเขายังจืดชืด
กำลังสังหารไปหนึ่ง
มีทีมที่สองกำลังยิงใส่เรา
เอาตัวรอดไปก่อนนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเจอคนเลยครับผมทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนเจอคนกันเลย ระหว่างนี้ผมวิ่งหาก่อน
กำลังโดนยิงมีคนอยากตายซะแล้ว
มีกล่อง item คนตายตรงนี้ มีกล่อง item คนตายตรงนี้
น็อกแล้วหนึ่งรายเพราะใกล้หมดแล้วกำลังชาร์จอยู่ กำลัง reload
เรากระจายห่างกันอยู่คุณจะตายแบบนั้น
พบเป้าหมายทดลองที่นี่ ฉันสังหารศัตรูไปหนึ่งราย
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะ
ไม่เจอคนเลยเว้ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย
กำลัง reload
เดี๋ยวดูวงก่อนเนาะ
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
โอเคมันบีบมาในโซนที่เรายืนอยู่พอดี
ขยับ
กำลังโดนยิง
มี care package กำลังส่งมา
Care package กำลังมา
เป้าหมายทดลองถูกน็อกแล้ว กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้ สังหารผู้สวมชุดหนังแล้ว
กำลังซ่อมความเสียหาย
กำลังยิงต่อสู้
กำลังโดนยิง
ฟินิชไปผมนะทุกคนได้จบ
เรากระจายห่างกันอยู่ คุณจะตกเป็นเป้าได้ง่าย
กำลัง reload
เราอยู่ใกล้วง safe zone แล้ว เรามีเวลา1 นาที
ฉันกำเนิดในเงามืด ตื่นได้แล้วมีทีมที่สองโจมตีเรา กำลัง reload น็อกแล้วหนึ่งราย กำลังชาร์จเกราะ อยู่เงียบๆพวกใส่ชุดหนัง กำลังโดนยิงมีคนอยากตายซะแล้ว กำลังยิง
ง่ายๆผมนะทุกคน รวดเร็วปานสายฟ้าผมทุกคน ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผมทุกคน เดี๋ยวไปอัดคลิปต่อไปเลย